ทำอะไรคะ หม่ำอะไรอยู่คะตำหม่ำอะไรอยู่เอ่ยหม่ำอะไรคะนี่อะไรในมือมีอะไรคะ มีมีอะไรข้าวเหนียวอะไรคะข้าวเหนียวไก่ย่างเหรอคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยทำท่าไงเอ่ย ตอนนี้ตอมกำลังกินข้าวเย็นอยู่ใช่ไหมคะกินกินข้าวกับข้าวเหนียวใช่ไหมคะ นี่ที่นั่งกินข้าวเหรอคะ อันนี้ที่นั่งกินข้าวตอมเหรอคะ ใช่ไหมคะ ว้าว ไหนคะเคี้ยวข้าวเคี้ยวยังไงเอ่ยเคี้ยวข้าวยังไงคะ เคี้ยวข้าวไงเอ่ย ไหนคะกินข้าวไหนกินยังไงเอ่ยกินยังไงเอ่ย กินยังไง กินข้าวยังไงคะโอ้โหเกือบหมดเลยใช่ไหมคะ เกือบหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ๋อไหนไหนแม่ขอดูหน่อยสิแม่ขอดูข้าวตำหน่อย ไหนดูสิโอ้โห เกือบหมดเลย ว้าวไหนอ้าปากสิ ข้าวในปากเอาไหม อ้าว ไปไหนเอ่ยตามไปไหนเอ่ยไปไหนคะ วิ่งเล่นที่บ้านค่ะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะตอนวิ่งเล่นอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ว้าวสนุกไหม สนุกไหมเอ่ย สนุกเหรอคะ ไหนหันหน้ามาสนุกหน่อยสิคะ หันหน้ามาหน่อย หน้ามาหน่อยสิคะ นี่ตามกำลังนั่งตามกำลังเดินเล่นอยู่ที่หน้าบ้านเราเองนะคะ นี่นะคะใช่ไหมคะ ใช่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ตามกำลังไปไหนเอ่ย ตามไปไหนคะ ไปหาทวดใช่ไหมคะ ตามไปหาใครคะ ตามกำลังไปหาใครคะ กำลังเดินไปหาใครคะ กำลังเดินไปหาใครเอ่ยไปหาใครเอ่ยไปหาทวดใช่ไหม อันนี้มันคืออะไรเอ่ยตามทำอะไรอยู่คะนี่คืออะไรเอ่ย ปลาใช่ไหมคะ ปลาหางนกยูงโอ้โหเต็มเลยอ่ะเห็นไหม เต็มเลยอ่ะมีแต่ตัวสวยทั้งนั้นเลย มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ดูนี่เนี่ยปลาหางนกยูง ไม่เอามือจับนะคะ ไม่เอามือจับนะ นี่โอ้โหเต็มเลยใช่ไหมคะตอม ปลาเต็มเลยใช่ไหมลูก อ๋อเรียกปลาเหรอคะ ปลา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 อันนี้เรียกปลาเหรอคะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอเคไหมคะ โอเคไหมคะอ่าไป มาดูปลาเสร็จแล้วไปไหนต่อ ดูปลาเสร็จแล้วไปไหนต่อคะไม่เอาไม่เอาไม่เอาลงไปใส่ปลานะคะ ไม่เอาลงไปใส่ปลานะคะนั้นไม่ได้นะคะ ปลาไม่กินนะคะปลาหม่ำไม่ได้นะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ปลาหม่ำไม่ได้นะคะ ไม้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ดอกไม้ ดอกอะไรเอ่ยอันนี้ดอกอะไรคะ โอ้โห หอมชื่นใจใช่ไหมคะ โอ้โห หอมชื่นใจขนาดนี้เลยคะดอกดาวเรือง หอมชื่นใจ ใช่เหรอคะ โอ้โห เพียบเลยใช่ไหมคะดอกดาวเรืองทั่วเพียบเลย ว้าวเหลืองๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม โอ้โห อือหือ ดอกไม้ ดอกไม้